พอแล้วครับพอแล้วครับ โอ้ย มาแม่ใหญ่
กำลังงาม กำลังงาม
กำลังงามครับกำลังงาม นี่ต้องการแบบนี้แหละ อู้ แข็งแข็ง ปาดติโต สวยงามมาก ไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ เขามาหาเลาะป่าเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกหลายพี่น้องฝนตกหลายครับ ก็เลยบ่ได้เข้ามาหลายมื้อนะครับเนาะอันนี้ฝนก็ยังรินอยู่ เอาลองมาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้สิมีเห็ดหยังเนาะครับเนาะปกตินี่ ฝนหึมปะนี่มันบ่ค่อยออกนะครับเนาะ เอาไปลุ้นนำกันเลยครับ ยางผ่านมาแล้วพี่น้อง ยังบ่มีวีแววครับ ก็เลยลองมาหาเบิ่งเห็ดอยู่ค่ะเอ้า เอ้าเอ้าเอ้าพี่น้องเอ้า นี่ครับโอ้กำลังสวยๆเลยครับนี่ เห็ดยูคาเนาะครับเนาะ เอาเก็บนะครับ วันนี้มากับแม่น้องพีมนะครับ อ่าสวยๆครับ อ่าไปเบิ่งกันอีกแล้วครับ ดอกสองครับพี่น้อง ดอกสองครับ เห็ดยูคาเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดยูคาครับ กำลังเป็นสาวเป็นบ่าว อ่า ไปเบิ่งกันนี่ครับ โอ้พี่น้องมันเน่าถิ่มก็มีครับมันฝนตกหลายเนาะพี่น้องเนาะ เน่าถิ่ม ก็มี ย้อนว่าฝนตกบ่ได้มาหาครับ อ้าว กำลังเป็นบ่าวพี่น้อง กำลังเป็นบ่าวครับ เห็ดยูคาเนาะก็จีหน่อยๆกำลังมี เอาแม่มึง อ่ะตัดขา
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้
วันนี้มากระตาหมานนะครับเลย กระตาใหญ่ครับพี่น้อง กระตาหมานเห็ดปวกเลยนี่ นะครับ เอาพ่อยแล้วครับโอ้ยสวยๆสวยๆครับสวยๆเห็ดยูคาสวยๆอ้าว สีประมาณอยู่มันนี่ อุ้ยพอแล้วพี่น้องพอแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วครับ อุ้ย โอ้โห สวยๆเลยครับ สวยๆเลย เอาเก็บเลยครับแม่น้องพิมพ์ อ้าว เก็บเลยครับโอ้โห อือหือ เงาเดียวพี่น้องจักดอกนี่ โอ้โหเป็นสิบดอกแล้วครับเกือบสิบดอกแล้วครับ
หลายดอกอยู่
โอ้โห นี่คือเงาใหญ่เด็ก
มันออกเป็นเงาจังสี่ตัว
มาแล้วครับวันนี้มาแล้วครับ ถือกระตาหมา
<laughs> ใหญ่หลายค่ะ
เห็ดขมครับเห็ดขม อ้าว มองได้นี่ก็มีโอ้ เอ้านี่ดิ นี่ดิครับ พุ่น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 ดอกนึงพุ่น พุ่นพุ่นพุ่นดอกนึงพุ่น นั่นละนั่นละเออ เอาละครับ คือสีมันอยู่ดอกครับมื้อนี้ อ้าว ไปหาไหมหาต่อ
นี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
นี่ก็แม่นพี่น้องนี่ก็แม่น นี่ก็แม่นครับ โอ้สวยสวย สวยๆครับ
นี่ไงอุ้ยดอกเริ่มเลย
โอ้โห สีบเต็มตาบ่พี่น้องเอ้า โอ้ นี่ดอกนึงนี่นี่นี่ดอกนึง นี่ดอกนึงนี่ นี่ครับสวยๆครับ นี่ดอกนึงนี่คือเบานี่ นี่แม่ อือหือพี่น้อง
มันหลายเลือกบ่ถูก
ล่างบานแข็งพี่น้องเอ้ย
เต็มบ่นอกกระตามื้อนี้น่ะ
เต็มบ่นอกกระตามานี่ อือหือ อือหือ เอาใกล้ๆกันครับพี่น้องใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันครับพี่น้องโอ้ย มันเยี่ยมมากเลยซาร่า <laughs> แม่ กำลังงามเลยพี่น้องนี่โอ้เสียดายเนาะครับเนาะเสียดาย เสียดายหมองใดเสียดายหมองฝนตกห่ำ
เน่าก็ตะบักละ
นะครับมันเน่าก็หลายเติมนะครับเนาะ อ้าวแม่น้องพี่เก็บครับ อือหือ เงานี่ก็บ่ใช่ย่อย โอ้มันสิไปทางเถาล่ะแต่ว่าก็ยังได้อยู่บานแข็งครับ บานแข็งครับพี่น้องบานแข็ง เอามีรุ่นนี้แล้วครับมีรุ่นนี้แล้วครับ นั่นแม่นได้ครับนั่น ครับ ไปแล้วครับ อู้เพิ่นคืออยู่ในแท้ เพิ่นคืออยู่ในแท้ เพิ่นคืออยู่ในแท้ แข็งบ่แม่มั้ง
แข็งมันเป็นบานแข็งจ้ะ
บานแข็ง
แม่น ถ้าฝนบ่ตกใส่มันมันก็สิ
มันฝนบ่ตกใส่มันคือสิ
อันนั้นอยู่เด้
งามกว่านี้อยู่พี่น้อง
แม่น
แต่ว่าตัวนี้ก็ได้อยู่ดอก
ถ้าฝนตกใส่แล้วมันก็ยังบานแข็งอยู่เด้อล่ะ
ครับยังบานแข็งอยู่ เอามองได้อีก
นี่ไงนี่ก็มี
โอ้ เอา ลุ้นกันครับลุ้นกัน ที่เต็มกระตาบ่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ โอ้ตัวนี้ครับขั้นรุ่นนี้สบายเลยนี่แข็งๆเลยนี่ ปืดดอกนี่พี่น้องเอ้ย ดอกนี่พี่น้องเอ้ย
ว้าว
อาปูย คือคักคือแน่เลย ปูนะ เอ้ย กินดอกเดียวอิ่มเบิดเหือน <laughs> ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับ
อืม
เห็ดยูคาครับสามดอกครับ เอาอีกแล้ว เอา ใกล้จะเครื่องตาแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้จะเครื่องตาแล้วครับ
ไม่สวย
อ๋อไม่สวยก็ไม่ต้องเอาครับไปเป็นเชื้อต่อไปนะครับเนาะ อุ้ย คือโบงามแท้ เอาคือเก่าครับยังบานแข็งอยู่นะครับเนาะ เอาเลยครับเอาเลยครับเห็นอีกแล้วครับ แม่น้องพิมเห็นอีกแล้วครับ มี นี่ต้องการแบบนี้กำลังสวยเลยนี่ นี่ซุ่มดอกน้อยๆนี่ ได้ป่ะนี่ดอกใหญ่นี่
ได้
โอ้ กำลังสวยครับกำลังสวยซ้ำนี่ อืม เสียงดังปัดปัด ตัดขา มันเยี่ยมมากเลยซาร่าอ้าว
โอ้ยเน่าหมดเลย
เน่าบ่นี่ยังมีดอกหน่อยไหม
เน่า
มันเป็นจีมันก็มีครับพี่น้อง ดอกน้อยๆครับดอกน้อยๆ
เป็นเชื้อมัน
ดอกน้อยๆครับ อืม
โอ้
เอ้ยงามๆพี่น้องงามๆงามๆดอกใหญ่พี่น้อง
ย
ปาติโด มันเยี่ยมมากเลยซาร่า อืม ต้องการจังซี่ต้องการจังซี่ อ้าวดุนต่อเอานี่เด็กเกือบเหยียบ เกือบเหยียบ เกือบเหยียบ สวยงามมาก นี่ครับดอกน้อยๆโอ้
โอ้อยู่นี่ก็มี
ดอกน้อยๆครับดอกน้อยๆ โอ้มันเต็มเงาหญ้าเลยตัวนี้
แมน
ปาดมันเน่าหิมตัวนี้ มันกองในกอหญ้าเลย
ออกในกอหญ้าดอกมันสิบ่ค่อยงาม
โอ้ นี่ครับ เอาแต่เป็นจีมัน โอ
ไม่
้
แบบนี้ไม่เอา
นี่น้อยนี่ดิ
ไม่เอา
บ่บ่ เอา ไปต่อครับ
สองอันสามอัน
เอานี่เลยพี่น้อง มาพอกันอีกเช่นเคยครับ พอกันอีกเช่นเคยครับ กำลังบาน กำลังเป็น จุ๋มนะครับเนาะ อุ้ย ต้องการแบบนี้ครับ กำลังหน่อยๆเนี่ยเพิ่นใหญ่ซะนี่ <laughs> เอา ตัดขา เยี่ยม เอาหน่อยๆปกไว้ซะนี่ให้เพิ่นใหญ่ ให้คนอื่นมาเอานำ มาเจอกันอีกแล้วครับผม อุ้ยกำลังสวย อ้าว หนึ่งดอก นะครับอีกดอกหนึ่งดอกน้อยๆนะครับเนาะ ตัดไว้นะครับ ตัดไว้เป็นเชื้อมัน ไป มาลุ้นกันครับว่าสิเฒ่าบ่เนี่ยโอ้บ่เฒ่าหรอกคือ เอาบ่แม่มึง
เฒ่าแล้ว
เรียบร้อยครับ <laughs> หาไม้ พอแล้วครับพอแล้วครับ โอ้ย มาแม่ใหญ่
กำลังงาม กำลังงาม
กำลังงามครับกำลังงาม นี่ต้องการแบบนี้แหละ อู้ แข็งแข็ง ปาดติโต สวยงามมาก ไป กันครับใกล้ๆกัน รุ่นมั้งครับว่ามันสีเทาบ่อุ้ยยังบานแข็งอยู่ตัวนี้ ยังแข็งอยู่ครับยังแข็งอยู่ ยังในการอยู่ดอกซ้ำนี่ก็ได้ อ้าว เอาอะไรก็ไป เจอกันแล้วมาเจอกันอีกแล้วเนาะ เจอกันอีกแล้วพี่น้องเลย กำลังสวยครับกำลังสวย นี่เอ้ยระวังมือ ผ้านี่ แมงวันบินต่ำนี่ขาดเครื่องเลยนี่ มาเจอกันอีกแล้วครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ เห็ดยูคา สวยๆงามๆครับ สิพ่อได้รุ่นบ่มันนี่เต็มกระตาบ่มันนี่ มีรุ่นอยู่ครับมีรุ่นอยู่ครับ มันดอกใหญ่อยู่ ถ้ามันดอกได้แต่ดอกจีมันมันก็คือสีบ่เต็มตาหรอกคิดว่า โอ้ย มีแต่ดอก บานแข็งพี่น้องบานแข็ง บานแข็งเนาะครับเนาะ ไปถ่ายไก่บ่ได้ครับติดกกใหม่เนาะพี่น้อง ตีกกใหม่ครับ อ้าวมาเงานี่ครับบัดนี้
เอา
เงานี่ก็มี ให้เบิ่งดอกดูอุ้ยต้องการแบบนี้แหละครับ เอาเบิ่งเงานี้ดูบัด ปาดขาวขาว ปานผู้สาวซ้ำหน่อยพี่น้องเอ้ย
สาวเท่ากับเขาคือกัน
ว่า สาวเฒ่ากับเขากันมาสั่น เพิ่นว่าใส่เจ้าของที่เนาะสาวเฒ่าเพิ่นว่า อ้าวนี่ดอกหนึงครับ ชึบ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  ใกล้กันครับกันยังมีอยู่ ใกล้ๆกันครับ ตัดให้ขาดเลย ไหนไปดูสิ ใกล้แล้วครับใกล้เครื่องตาแล้วครับ มันเยี่ยมมากเลยซาร่าไป มาเบิ่งเงานี่ครับมารุ่นเงานี่บัดนี้ มารุ่นเงานี่ ว่ามันสิเฒ่าบ่โอ้ดอกนั่นก็มี
โอ้
เอามาให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย โอ้ยฟังเสียงตัดดังปัดปัดนี่ละยังสาวๆอยู่นี่ ปุ่นก็มีบ่
นี่
โอ้ อ่า กำลังสวย มาลุ้นกันครับว่า ทองมันสีขาวบ่หรือทองไล่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ยเริ่มเหี่ยวเลยพี่น้องเริ่มมีอายุแล้ว มันคนกับสี่สิบห้าสิบแล้วล่ะนี่ ตอนนี้หกสิบมันนี่ <laughs> เอา หกสิบละยังบ่ถึงหรออย่าเอาได้ว่าสันแม่น้องพิมพ์มา <laughs> โอ้ยเริ่มเน่าแล้วครับ ก่อนนี้เอาแต่ดอกนี้ก็พอละ นี่ คิดว่าเด้ อ๋อเสียงดังเสียงยังดังปัดปัดอยู่ ไปครับ ดุนอีก โอ้ย มาพอเจ้าย่ามเจ้าเถ่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เป็นแต่เสียดายเงานี่เอ้าบ่ต้องกับเพิ่นดอก เคลียร์เคลียร์เพิ่นไว้เป็นเสื้อน้ำแถวนี่แหละ
บุย
อ่า โอ้ย น่าเสียดาย เอ้า เห็ดยูคานะครับเนาะ เบิดซ้ำนี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปรุ่นเห็ดผึ่งแดงเนาะครับเนาะ เก็บในป่ายูคานะครับ เดี๋ยวไปรุ่นเห็ดผึ่งแดงนำกันนะครับว่าสิมีบ่นะครับเนาะ ไป เอ้าพี่น้อง ย่างเขาป่ามากกับพ่อแล้วครับ ดอกแรกแหกหมานนะครับ เห็ดหยังแม่มึง
เพิ่งนกยุงจ้ะ
เห็ดผึ่งนกยุงครับพี่น้อง
เพิ่งนกยุง
อ้าว
ว้าว
ตอนนี้ฝนตกครับคนบ่ค่อยเข้าป่าครับปกตินี่คนเข้าป่านี่
บ่เข้าป่าเลยล่ะเพราะว่าฝนตกตกแห้งหลายตกซุมื้อ
คน คนบ่ค่อยเข้าป่าครับช่วงนี้ ป่ามีครับเทือนพอ
ว้าวนี่ค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยกำลังงามเลยมีหน่อยค่ะครับ
โอ้ยังเหลือหน่อยตัวนี้
เออ
ไปไปเอาไปแกงตื้มกัน
พอได้แกง
พอได้แกงครับ พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วครับพออีกแล้วครับ พออีกแล้วครับอ้าว
ว้าว อุ้ย
อ้าว สวยงามมาก ไป นี่ก็ดอกนึงครับ แต่มันยังดอกหน่อยอยู่พี่น้อง เอาคือเก่าเอาสองดอกตัวนี้ ฮิฮิ ก็ว่าแล้ว ว่าแล้วนะพี่น้องเนาะ บ่กล้าออกผู้เดียวดอก ไปย่านผี เฮ้ย มันเยี่ยมมากเลย ไปครับลุ้นกันต่อครับ พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้ว พออีกแล้วครับพออีกแล้วครับ พออีกแล้วครับ พออีกแล้วครับ
นี่ค่ะ นอนนอน
พออีกแล้วครับ
อีกดอกนึง
อุ้ยปุ่นนะปุ่นนะปุ่นนะ ดอกนึงครับ อ้าวกำลังสวยครับกำลังสวย ปาดเอาไหม อุ้ยขาไหม
กำลังงาม
ปัดโท
นี่ อะไรเนี่ย
โอ้นี่หน่อยนี่ก็แม่น
อืม มันหาก็ออก
เอา มาต่อครับ
หาแต่ออก
มาแล้วครับมาแล้วครับมันนี่ ไป ดุนต่อครับ เจออีกแล้วครับ
งามใช่แล้วค่ะ
ป้าที่โทขามันมา
ป๊าด
เพราะว่ามันเสาโทรเลข คืบหนึ่งครับพี่น้อง
อ่อนซ้อนขาเพื่อนนี่
โอ้ยว่ามันเสาไฟฟ้าเว้ย
โอ้ย
โอ้โห เยี่ยมมาก ไปครับรอต่อครับ เหลืออีกหมองหนึ่งครับพี่น้อง เอามาสรุปใหม่พี่น้องเขาเบิ่งเนาะครับเนาะบ่ได้เต็มตานะพี่น้องเนาะมื้อนี้ นะครับ ว่าสิปิดคลิปตั้งแต่ในป่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าปิดบ่ได้ครับฝนมาก่อนครับ เอาเฮ็ดจังใดเนาะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษ ขออภัยนะครับ ไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ